ขั้นตอนในการขึ้นแม่พิมพ์นะครับ โดย ช่างนัน
แต่ยัง กี่ตัวเนาะ แต่ว่าสายไฟก็ไม่เป็นไรนะ
ใช้ล็อกไฟฟ้านะครับในการยกเพื่อที่จะ
คือ
ลดแรง ของช่าง
จังหวะปิดเนี่ยลดแรงได้ป่ะ เนี่ยจังหวะเข้าเนี่ย เสร็จแล้วเวลาปิดขยับซ้ายๆก่อนสักไกลๆเลยเสียเวลาก็ช่างมันเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยมันปิดสุดไหมนะ ได้นั่งแล้ว ดีกว่าเรา เรียวกว่าเรา เรา ทุกอย่างอยู่กับจัน
ได้ยังครับ
ลงล่างไหม ยังไงปลาบุเอียนหรือปลาเอียน เห็นเด้อ เล่นนะ ลงขา
ทำการเคลื่อนที่เพื่อที่ จับยึดแม่พิมพ์
แต่ถ้าเราดึงโปรแกรมที่ดึงไอ้ค่าพาราที่โอทำไว้น่ะ เพราะว่ามันจับ แต่ว่ามีอยู่ไหมมีตั้งใหม่หรือจะเอาโปรแกรมเก่า
ก่อนเลยครับ
ชุดแคมป์ครับ
ชุด clamp
ครับ
clamp กับแผ่น top กับแผ่น bottom นะครับ
น่าจะนี้
ซึ่งมีบาร์ออกมา
ใช่ไหม
ใช้ในการจับยึด
ครับ
clamp ในลักษณะของการกดนะครับการกดทับ เพื่อยึดตำแหน่ง อันนี้เป็นชุดสตัดนะครับ เนื่องจากว่าต้องหมุนเข้าไปในส่วนของตัวเครื่อง เนื่องจากว่ามันจะชนกันในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ยึดแค่ข้างละอันได้ไหมครับช่าง
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ
การถ่วงสมมาตรมันจะไม่ได้ครับ ในจังหวะที่แม่พิมพ์เลื่อนเข้าเลื่อนออก สลักนำศูนย์ อาจจะ คลอนหรืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรโกงตัว
โก่งตัว
มันจะไม่ได้ศูนย์เดิม
มันจะไม่รวมศูนย์เดิมนั่นเอง
นะครับ เนื่องจากน้ำหนักของแม่พิมพ์เรามันก็หลายร้อยกิโลด้วยเนาะ
ใช่ครับ น้ำหนักก็ หลักร้อยโลอยู่แล้ว แจมง่ายครับ ยึดง่าย แต่ยึดให้อยู่แล้วกันนะครับ อย่าให้มันขยับ
เอา24200
รัดให้แน่นครับ อย่าให้โดนท้ายบาร์ โอเค เรียบร้อย ปิดประตู ถอดออก
ต้องเหลี่ยมมาให้
หลังจากเราขึ้นพิมพ์นะครับ เราก็จะทำการตั้งระยะเปิดโมน Open Mold แล้วก็ระยะปิดนะครับ ซึ่งในระยะเปิดเราก็ต้องเปิดเพื่อให้ดันปลดชิ้นงานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อการปฏิบัติงาน ส่วนในระยะปิดนะครับ เราจะต้องทำการปิดโมนให้ในส่วนของ แขนข้อเสือหรือ toggle นะครับ ตึงนะครับ ลักษณะของการตึงเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ กดปิดโมนครับ ปิดสนิทเสร็จแล้วเราก็ดูนะครับในส่วนของ toggle ส่วนบริเวณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบน ให้มันตึงนะครับ ลักษณะนี้ นะครับ ตึงเหยียดเพื่อลดในเรื่องของการถอยของแม่พิมพ์นะครับ จากการรับแรงฉีดหรือ injection นั่นเอง ในส่วนของการ ตั้งค่าเปิดปิดพิมพ์นะครับ เราจะอยู่ในส่วนของ F2 ในส่วนของการ clamp ซึ่งจะมีในส่วนของ Open Stroke นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Close นั่นเอง ซึ่งเราก็จะต้องทำการปรับค่าระยะนะครับ ซึ่งจะมีในส่วนของ Press ซึ่งเป็นแรงดันนะครับ Speed ก็คือความเร็ว แล้วก็ Position ในที่นี้ก็คือตำแหน่งจะวัดจากในส่วนของ แผ่นฝั่งคอนะครับกับ Cavity ส่วนในระยะเปิดเราก็ตั้ง เปิดเพื่อที่จะให้ทำการเปิดสูงสุดแล้วก็ปิดไปถึงที่ตำแหน่งที่0นะครับ ซึ่งในส่วนของการปิดเนี่ยในระยะสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้ pressure หรือแรงดันเนี่ยอยู่ 80 บาร์เพื่อปิดให้สนิทนะครับ ส่วนในเรื่องของการเปิดแม่พิมพ์นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในการเปิดที่น้อยนะครับ ใช้ speed ที่น้อยลง แล้วค่อยมาเพิ่ม speed ที่ 70% นะครับ ในตำแหน่งของ position 160 เพื่อที่จะให้ในส่วนของชิ้นงานเนี่ยมันหลุดมาอยู่ในส่วนของฝั่งที่มันเป็น ฝั่งคอนั่นเองนะครับ มันจะได้ไม่ติดฝั่งที่เป็นฝั่งของ cavity ที่เป็นการฉีดเข้า มันจะง่ายต่อการดันปลดชิ้นงานนะครับ เพื่อเป็นการ save ชิ้นงานเราพร้อมกับทำการ save แม่พิมพ์เป็นในตัว Open Stroke เราเซตไว้ 220 นะครับ ตอนนี้ Open Stroke ระยะเปิด ก็คือค่าตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะไล่ตั้งแต่กระบวนการปิดนะครับ 280 40 2 แล้วก็เข้าหาปิดสนิทก็คือ 0 นั่นเอง อันนี้ก็เป็นค่าตั้งก่อนถึงที่จะถึงในการปิดสนิทครับ เป็นในส่วนของการแคลม ของในตัวเครื่องฉีดพลาสติกนะครับ